สวัสดีครับ ปีนี้รู้สึกว่าเราได้ยินข่าวเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาตกบ่อยมากนะครับ ทางรัสเซียก็มีบ้าง เครื่องบินเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีความซับซ้อนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มนุษย์เนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อความสะดวกในการเดินทาง จนถึงยุทโธปกรณ์ที่มีความได้เปรียบทางการทหาร จากเครื่องบินยุคแรกจนถึงตอนนี้มีการพัฒนาไปมากนะครับ ทั้งรูปแบบความเร็วเครื่องยนต์ อุปกรณ์ต่างๆ มีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่คู่กับโลก แล้วมันก็เป็นศัตรูของเครื่องบินทุกลำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน มองโกเลีย ลาว แล้วก็ไทยด้วย มันก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก นอกจากแรงโน้มถ่วงจะเป็นศัตรูของเครื่องบินทุกลำแล้วนะครับ แรงโน้มถ่วงยังมีผลกับวัตถุทุกอย่างบนโลกใบนี้ด้วย และ su-34 เป็ดน้อยของรัสเซียก็เป็นวัตถุที่ต้องพ่ายแพ้กับแรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนกันละครับ ล่าสุดมีข่าวว่า su-34 ของรัสเซียตกในภูมิภาคคาบารอฟในระหว่างการฝึกนะครับ ในวันที่ 21 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา อันนี้ก็คือ 1 วันหลังจากที่ Super Hornet ของสหรัฐอเมริกาตกนะครับ นักบินดีดตัวมาได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยนำตัวกลับไปสนามบินแล้วละครับ และพื้นที่ที่ su-34 ตกเป็นเขตป่า ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับ โดย su-34 ที่ตกได้บินจากฐานทัพอากาศคอมสมอลนาอาเมอร์หรือว่าฐานทัพอากาศคูบาในรัสเซียนะครับ ซึ่งก็เป็นภูมิภาคตะวันออกอยู่ใกล้ๆกับญี่ปุ่น จีน เกาหลีเหนือ ส่วนสาเหตุการตกอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ su-34 เป็น Strike Fighter หรือว่า fighter bomber ก็คือโจมตีต่อสู้ทิ้งระเบิด แต่ก็ไม่ใช่เครื่องบินหลายบทบาทขนาดนั้นแล้วครับ ถนัดในการทิ้งระเบิดแล้วก็ลาดตระเวนมากกว่า ส่วนการต่อสู้กลางอากาศก็ทำได้บ้าง ใส่ขีปนาวุธให้เพื่อป้องกันตัว แต่ถ้าจะส่ง su-34 ขึ้นไปฟัดกับเครื่องบินต่อสู้ขับไล่ตรงๆนี่ นั่นคือความเสี่ยงแล้วครับ เพราะข้อจำกัดของ su-34 ที่ไม่ได้พลิ้วขนาดนั้น ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ เครื่องบินทุกลำเนี่ยมีเรดาร์มีอาวุธต่างกันนะครับ ขีปนาวุธต่างกัน สเปคพิสัยการตรวจจับของเรดาร์กับสเปคพิสัยการยิงของขีปนาวุธ ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถยิงได้เกือบ 400 กิโลเมตร นั่นคือสเปคในกระดาษเท่านั้นนะครับ และไม่มีใครเนี่ยยิงที่ 400 กิโลเมตร เรดาร์ของเครื่องบินไม่ได้เปิดตลอดเวลานะครับ จะเปิดแค่ชั่วครู่เท่านั้น เพราะการเปิดเรดาร์ก็เหมือนการแจ้งตำแหน่งของตัวเองให้คนอื่นรู้ เมื่อเราเนี่ยต้องออกรบในพื้นที่กว้างและก็มืดนะครับ เรดาร์ก็เหมือนไฟฉาย ศัตรูก็มีไฟฉายเหมือนกัน พอเปิดเรดาร์ปุ๊บเหมือนเปิดไฟฉายนั่นแหละครับ ต่างคนต่างรู้ตำแหน่งซึ่งกันและกันในระยะไกลนะครับแล้วต้องปิดเรดาร์แล้วก็ประเมินทิศทางของศัตรูในความมืดศัตรูก็จะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานั่นต้องอาศัยสายตาของนักบินช่วยด้วยนะครับการออกแบบทัศนวิสัยของห้องนักบินจึงสำคัญไม่สามารถอาศัยเรดาร์ตลอดเวลาได้ถ้าสักพักหาไม่เจอก็ต้องเปิดเรดาร์ก็เหมือนเปิดไฟฉายสว่างขึ้นมาแล้วครับถ้าเห็นก็คือเห็นแล้วก็ต้องปิดเรดาร์เปลี่ยนทิศทางของตนเองนะครับเพราะศัตรูก็ต้องเปิดเรดาร์เป็นระยะเหมือนกันและต่างคนก็ต่างมีของก็คือระบบ Electronic Warfare ที่จะมารบกวนสัญญาณซึ่งกันและกันพอใกล้เข้ามานะครับในระยะที่มองเห็นหรือว่าเรดาร์จับได้เนี่ยก็จะใช้อาวุธก็ต้องหวังผลได้ต้องแน่ใจด้วยนะครับเพราะยิงขีปนาวุธไปแล้วเนี่ยยังไม่รับรองผล 100% ขีปนาวุธต้องสู้กับ Electronic Warfare พลุแฟร์ Electronic Counter Measure ของฝ่ายตรงข้ามอีกนะครับ ในระหว่างการสู้กันความเร็วความคล่องตัวเทคนิคการรบนี่สำคัญนะครับสมรรถนะของเครื่องก็สำคัญด้วยและขีปนาวุธมีจำกัดยิงสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะครับขีปนาวุธที่ติดขึ้นไปต้องมีความหลากหลายทั้งระยะใกล้ระยะปานกลางและก็ระยะไกลและสิ่งที่เครื่องบินรบต้องมีและสำคัญใช้บ่อยที่สุดก็คือขีปนาวุธพิสัยใกล้ 30-40 กิโลเมตรไม่มีใครติดขีปนาวุธพิสัยไกลอย่างเดียวความคิดที่จะสอยเครื่องบินรบด้วยขีปนาวุธจากระยะ 300-400 กิโลเมตรนี่ลืมไม่ได้เลยนะครับส่วนเครื่องบินขนาดใหญ่เครื่องบินเตือนภัยยังพอมีหวังแต่ก็น้อยไม่มีใครเนี่ยอยู่เฉยๆให้ยิงนอกจากนักบินนี่เผลอหลับนะครับ ขีปนาวุธที่ประสบความสำเร็จมากสุดในการต่อสู้กลางอากาศก็คือขีปนาวุธพิสัยใกล้มีการนำวิถีหลายอย่างนะครับไม่พึ่งเรดาร์อย่างเดียวส่วนมากแสวงความร้อนกับกล้องจับภาพแล้วก็มีขนาดเล็กแล้วก็มีความเร็วด้วยอย่าง AIM-7 Sparrow Iris-T และก็ Python และที่ขาดไม่ได้ก็คือปืนกลอากาศนะครับดังนั้นนะครับการล็อกเป้าด้วยเรดาร์จากระยะ 300-400 กิโลเมตรเนี่ยแล้วก็ใช้ขีปนาวุธระยะไกลโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนี่น้อยมากนะครับการค้นหาด้วยเรดาร์ก็มีความอันตรายจากขีปนาวุธแสวงคลื่นเรดาร์อีกนะครับเปิดเรดาร์นานโดนสวนเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจึงมีการติดตั้ง IRST นี่เป็นการค้นหาด้วยความร้อนเข้ามาเสริมนะครับและเครื่องบินอย่าง F-22 Raptor F-35 Lightning II และก็ Super Hornet ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความร้อนจากเครื่องนี้น้อยมากนะครับจัดการความร้อนท้ายเครื่องได้ดีค้นหายากเข้าไปอีกส่วนเครื่องบินของรัสเซียมีปัญหาปล่อยความร้อนออกมาเยอะกว่านะครับทำให้ IRST เนี่ยตรวจจับได้ง่ายกว่าสรุปนะครับการสู้กลางอากาศเนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างที่นำไปสู่ความได้เปรียบเจอกันได้หมดแล้วครับทุกเครื่องทุกความแรงทุกรุ่นทุกยี่ห้อแต่ว่าจะรอดไหมนี่อีกเรื่องนะครับสลับsu-34 เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นเหมือนกับsu-30 นั่นแหละครับและก็พัฒนาขึ้นมาใกล้เคียงกันsu-34 มาที่หลังนิดหน่อยและหน้าที่ของsu-34 ชัดเจนกว่าsu-30 นะครับซึ่งsu-30 เนี่ยตั้งใจทำเป็นเครื่องบินหลายบทบาทแต่ว่าอย่างว่านี่แหละครับsu-30 ไปไม่สุดสักทางกักกักรัสเซียจึงพัฒนาทั้งsu-34 แล้วก็su-35 ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินเฉพาะทางขึ้นมานะครับแน่นอนว่า su-30 เนี่ยก็ยังมีประโยชน์แต่ว่าสภาพการรบต้องเป็นสภาพที่ภัยคุกคามไม่มากนักนะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมโดยที่ศัตรูเนี่ยไม่มีระบบป้องกันขั้นสูงหรือว่าเครื่องบินขับไล่เอาไปถล่มชนกลุ่มน้อยประมาณนั้นนะครับหรือไม่ก็มีเครื่องบินขับไล่เนี่ยคุ้มกันจุดเด่นของ su-34 ก็คือบรรทุกได้เยอะบินได้ไกลมีที่นั่งนักบินนี้นั่งคู่กันนะครับแน่นอนว่าความเร็วเนี่ยน้อยกว่า su-30 และเป็นที่ต้องการของหลายประเทศด้วยนะครับรัสเซียมีแผนส่งออกเหมือนกันโดยเวียดนามพม่านี่ให้ความสนใจมากอันนี้ก็เป็นข่าวการตกของ su-34 นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตกนะครับเคยตกมาก่อนหน้านั้นแล้วละครับและเป็นอีกครั้งที่เครื่องบินต้องพ่ายแพ้กับแรงโน้มถ่วงของโลกและครั้งนี้เป็นคิวของ su-34 ของรัสเซียซึ่งเป็นเครื่องบินที่หน้าตาน่ารักที่สุดในโลกนะครับ